แม่บอกป้า
สวัสดีพี่น้องจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้กำลังเตรียมงานอยู่ เฮ็ดมัดแขนวันเกิดมื้อแลงพี่น้อง
อำเภอก็ได้
อันนี้แผนกแม่ครัวเพิ่นกำลังซอยกัน
มาแล้ว อันอันนั้นเลยจังเอ็ดน้ำหลัง เอาแกนมันนี่ออกกันนี่แม่ได้ล้างมือได้อืม
กูกี่ให้แล้วนี่จี มันกี่ให้แล้ว
เซ่ไว้ ผ้าแซ่แซ่ไว้ก่อน
อันนี้เพิ่นกำลังพับเปาะบักมีอยู่
เราได้ต้นเราเซียนอยู่แล้ว
แล้วก็สิลกเป็ดเฮ็ด ยำแต่ว่ายำตอนยำซอยไว้แล้วแล้ว
เรือมวยเซิง
ทางเทิงเพิ่นกำลังซ้อมผักซ้อมมีอยู่
เบิ่งดูนี่เบิ่งมือนี่เบิ่งมือแม่นี่จะเห็นบ่นี่ มันจับจับเบ็ด
หักอ๋อ
บัดได้หัก
กำลังอันเตรียมหอมใส่ลาบอยู่เฮ็ดลาบเป็ด มื้อนี้เมนูก็มีลาบเป็ด อบเป็ดแล้วก็ แกงมักมี่ใส่หมูแล้วก็มี ยำ ยำยอ
ยำยำ
ยำยอใส่อันปลาหมึกใส่หยัง
เดี๋ยวทาเด้อมาอย่างนั้น มาเอาอย่างตำเครื่องเถอะ
อย่าลืมซื้อบังไม้มาให้ใส่ผักเข้าเดี๋ยวเด้อบนกันเนี่ยเรามากสองมาก สักโล
อย่างละสิบห้าพันเอามา หน่วยละสิบห้า
อืม ติดนี้ก่อน ซอยกันคนละไม้คนละมือจ้ะพี่น้อง
มูน่าก็ตั้งเป้าเกียวเวียนเกียวเวียนอยู่นี่โตพะยุหวน
นี่แผนก แผนกแม่ครัวจ้ะพี่น้องจ้ะ
โตพะเว้าอีโม
นี่ป๊าดขนบัวเนาะ
ไปเบิด บัวลาย
ขนบัวหลายขนาดเป็ดตัวนี้ แต่เราปาดคอยังเบิ่งขนบัวเดี๋ยวบ่เว้า
กูมักแต่ตีนนี่กู
เป็ดน้อย
มาหน้าซื้อตัวใหญ่กว่านี้อย่างคนบัว
เป็ดอ่อนนะ
อืม
น้อย
ตัวนั้นนะตัวนี้แม่สิมีมันนี่ตัวนี้
นี่ตีนก็อบวะ
ฮะ
ไว้กูปิ้งจะคู่นึงเดี๋ยวเด้อ
อืม
ปิ้งปิ้งกินแล้วขัวนะปิ้งนี่นะ
นี่สิไปแล้วนั่นแหละ
นี่ ตัวอันเป็ดซื้อน้ำอัน
ไปกันเลยพอเซียนโมง
ยายเตี้ยบ่บ่มีขนบัวดอก
อีสิบโมงก็ได้นี่กะ เพื่อลุกแล้วเพื่อครัว
บอกเอาสีซื้อน้ำแข็งมาเฮ้อ
ครัวป้าไปละล่ามือแรงมันบ่ซอยฮะไปให้หาดแล้วแล้วยังมาเอ็ดซอย
เรื่องให้เครื่องหม้อไป
ซอยมื้อนี้เลยแล้วปะซอยแล้วเลยหรอปะ
เออซอยไว้ก็ มื้อแรงคนแล้วก็แพ็คแพ็คไว้บันเดียวเลย
ซอยเสื้อคั่ว
ซอย
พอ
ไว้
กันคนละไม้คนละมือ
หาดมาให้หาดแล้วมาซอยอีกเด้อ
เออโอเค
อาบน้ำ
นวลเจ้าจัดการอีกนี่เอ้ย กินป้ามนวลเจ้า
อืม อืม
พันแล้วก็เป็น
นี่เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง
เนี่ยพูดเลย
วันนี้ซอยกันคนละไม้คนละมือ
เงียบเครื่องพันไปผู้ว่านว่านขึ้นมาผู้เผาเผาอีกสักหนึ่ง
ซอยกันดีอยู่
บ่มีกระติกกระแตเอาปลาแล้วแหละ
เดินไปแรกก็จะซื้อเอา
อืม
บ่มีกระติกกระแตหาปลาแล้วเนาะยำเลิกกับพันขึ้นเฮิงว่ะ
เออหาขึ้นมาปิ้งผู้ปิ้งห้า
อุ้ยแล้วสิลุกได้ก็บ่
วันเสาร์ลงปลาจ้ะพี่น้องลงปลาหนองคก
เอา
ลงปลารวมบ้าน
คนทัดมาหลายไปดัง
เป็ดตัวนี้เป็นตาแซ่บขนาดนั้นบ่มีขนบัว
นี่ตรงนี้ก็ได้หามันบ่เบิ่งอยู่นี่
เป็ดตัวนี้หนักกว่าหมู่ตัวนี้
เป็ดเป็ดปูมันสี่โลแบบนี้
อืม สามโลปลายสี่โลมันก็
มันน่าจะเก็บดุบเหล้าอยู่บ้านนันพลโฮมมดสามโต้เงินเดียวนะฮะ
อย่างนี่เกลือเอ้ย
ไม่เพื่อครัวไก่ขอนเป็นฮะครัวบ่เป็นได้ลกเป็นอยู่
ว่าไก่ก่อนก็จึงมีเนี้ยเลยเออ
ก็เอาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างมันนะวะ ตีนมันก็บตัด
มันก็ตัด
เซะซบก็บตัดบตัดเพนละจักอย่าง
เล็บ
ค้อนแต่ตีนมาอ้อหันบ่
ค้อนแต่หัวเข้า
ตับเตอใส่พุงเอาเบิดเหรอวะ
ตัดแต่หัวเข้ามันออกแล้วก็มัดแล้วก็จุ่มอธิษฐาน
เอออันตับเตอใส่พุงก็บ่เอาออกจะบ่
เฮ้ย
เอาออก
ออกล้าง
ออกมาเกลือมาล้างมาเลือด
ล้างก้นออก
ล้างขี้ล้างโต๊ะแล้วก็ยัดเข้ามือ
ก็จะเอาใส่กลางมันแล้วก็
บ่ทิ่มเอาเบิดติบ่บ่ทิ่ม
อืม
แต่เฮาบ่ฮู้เนาะ
ใส่ก็เอาก็เอง
เป็ดเอาที่บ่ใส่นะ
เฮาคือเอาความที่มันก็ใส่พุงฮะ
ใส่เป็ดกาเบิดเลยสะเลาะสะเลือด
ลาบนะ
บ่จุ่มอีกบ่เป็ดฮะ
จุ่มกูสั่งกินจุ่มแล้วเว้ย
อันนั้น ก่อนสิจุ่มมาลกๆๆจักหน่อยแล้วจังไปจุ่มให้มันทั่วฮะ ซอยกันคนละไม้คนละมือ ให้มันแล้วไวๆ <laughs> อัน
เป็ดก็
พอที่ซอยเผยอันเฮย อันนั้นน่ะ
ไปเอ็ดก็
หัวอันมันฝรั่งมันอย่างอันที่ซอยแครอทแครอทนะ
ยัง มันซอยอะไรที่ซ้
ไม่ให้ไข่
ลกแล้วก็มาคั่วจ้ะพี่น้อง ป้าดหอยไข่ มีไข่จ้า <laughs> ตั้งไก่ขวัญพี่น้องกำลังคั่วอยู่
เหียง
ทางเลยทางหน้าทางหลัง
เอ็ดเพื่อนอันมีไข่ดอกมันในตัวนี้เนาะ มันเอาห้อยอยู่
แม่เอ็ดละครัวครัวละคุดพร้อมคุดพร้อมคุดพร้อมไปเรื่อยๆมันนั่นก็เอาน้ำปลาเจียวโน่อันนึง เอ็ดเอ็ดน้อย
ใต้ตัดน้ำมันล้างอานะ
แซ่บพด
เบิดแล้วก็ซามอะ
บาดมือ
ตอกแล้วเนาะ ไม้เห็นคมๆ
ไม้แบบมาแทงไส้ครับอะ
ใส่มันใส่ใส่
เพราะว่าไปซื้อขนมมาแล้วเด็กน้อย
ตับมา
จึงกระบอกไปโรงเรียนจะสู้ซอยเวียกว่าสั้นผมซอยเวียก
ว่าตับมากับเท่านี้วะ ซอยซอยเสลาบอ่ะ
อืม
เลือดมันได้ลาย
เลือดน่ะเสื้ออันตัวเดียวก็พอแล้วเฮีย
เออยังเบ้งเอาหัวซอยลาบแล้วยังเบ้งเอายิบเสื้อ
บ่เอาไม้อันนั้นนะกูตัดปัดเอาอันคมมัน
บ่ได้บอกว่าอันบอกว่าเอาใส่เป็ดบ่แล้ว
เฮ็ดแล้วแล้วก็สิพักกินข้าวสวยจ้ะพี่น้อง ยังสิมาซอยอีก
ใส่เป็ด
เอ้า ใส่มันเอาบ่เป็ดนี่บ่เอาบ่
จะแบบจะเอา
ฮะ
เอาบ่
ยัง
ใส่เป็ดนี่เอาบ่
เออมันใส่งามก็เอา
ใส่งาม
เอาแต่ใส่งาม
อืม
เอาไว้เอาเนาะคุณแม่ไปซื้อหัดเสียงให้
<laughs>
เอ็นนะลูกไปกันเลยละป้า อืมเอาไว้นี่แหละ อันนี้เดียวเนาะ
ให้ผู้เชี่ยวชาญเอ็ดอันหาใส่ฮะ ใกล้เราเชี่ยวชาญให้เราเอ็ด
โอ้โหเสียวชาญ เอ็ดก็ เตะก็คือ
ฟ้าไปกันเลยอันเจ้าข้ากินข้าวอย่างไปมาเจกำลังเอ็ดทอดปลาตำบักหุ่งอยู่
โอนเขามาเขาบันได้มาสักฮ้อน
เป็นแล้วถ้าบดีละธาตุมา
ผู้จกก็ยังบันได้มา
อืม
ไปเอกก็ไปจกท่านบ่ไปเอกก็ได้
ผู้จกมาเขาเลยไป
แล้วก็มาแท็กบะ
อืม
ไปเอ็นน้ำเดียวบ่
อืม เดี๋ยวฟ้าทางมือแล้วมันนี่ กระบากแล้วมันเลือดออกไป
อืมไปท่าอืม
ทากต้นยางอันนั้นเดิมดิ
เจ็บบ่
เจ็บโป๊กซื้อเกลือละ
ตาย
จะเจ็บเลยค่ะ
น้ำมันมันก็ใกล้
เอาอย่างเลือดไปไฟ
หามาเบิ่งผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นซอยกันซอยอันนี้อยู่ แครอทใส่ ยำแล้วก็ใส่อบแล้วก็อันนี้เป็นมันฝรั่งจ้ะพี่น้อง มันฝรั่งใส่อบเป็ด อันใส่ยำเด้อหอมๆนะ หลายโพดบ่ใส่ยำมานะ
ใส่หลายๆลูก
เนาะใส่โลด
แต่ก็แซ่บ
ผู้บางคนก็บ่กินผู้บางคนก็กิน พวกปลาหมึกมันหยังซอยแล้วแต่เมื่อวานนี้
เอาไปนอกน้ำแข็งค่อยโก้
พอบ่หอมใส่ลาบนี่คิดว่าพอแล้วเนาะ
โอ้ยพอเลยเนาะ
ซอยกันคนละไม้คนละมือเตรียมงาน อันนี้กำลังทอดปลาจ้า กินข้าวสวยพูดเป็นอย่างที่เพิ่นกินทอดปลาตำบักหุ่งนี่แหละ โต๊ะตั้งกับพอได้มาอยู่พี่น้องอีพ่อไปสร้างจากเช้าพุ่น ที่เรื่องไอ้ห้อยเป็นตาแซ่บเนาะ ใครจะตำบักหุ่งเจ้า กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาจ้าพี่น้อง
มานี่อันนี้ ปิดอันสุดท้าย
อ้าว ไม่อันใกล้มันก็ไล่เล่นเมืองก็มันไปกินตามมะฮุ่ง
มักฮุงมีลาบเลือดมี แล้วก็ทอดปลาจ้ะพี่น้อง
ทันได้เป็นตัวนี้ค่ะยังทันได้เป็นของเตอร์ มะนาว
สุดเลยกองสุดเลย
เออจังค่อยสู้
โตตังเพิ่นกำลังเอามาส่ง ตั้งเตอร์พุ่นน่ะหมดอะพ่อ
แล้วไปกิน บนไหน
กำลังเอาโต๊ะเอาตั้งมาส่งอยู่จ้ะพี่น้อง กินแล้วยังจะซอยเป็ดไปอีก แซ่บนี่
ข้าวเหรอเนาะ เย็นอุ่นเย็น
เรียกเข้าเฮาอันเด้จกเอามัน จกเอาติ๊บมันเยอะฮะมาเซอร์ฮะ
เบิดกันอยู่ว่าสู
เบิดทันแหละ
มาเฮ็ดดิบ
เบิดทันแหละ
เบิดกันอยู่บ่
เบิดทันแหละ ตัวนั้นบ่แข็งตัวนี้ฮะคุณตัวแข็ง
มาไหม้อันนี้บ่แข็ง ตัวนี้แข็ง
ตัวเอพร้อมแข็งพร้อม
พักกลับมาเลย
เหล้า
แต่กันที่ ม้วน
ไตละพันดิ้นมันมือ
เรากินกับเพอซะ กินกับเพอ
มันก็ภายบ้านนั่นแหละ
เออ
เออเคยมั้ย
เป็น
มาสามคน
มากิน
คือสิบ่เป็นเบิ่งฮะคันเป็นแล้วเป็นแล้วนะ
เป็นยังไงเป็น
ไอ้ตัวนี้เป็นอะไร
ตอนนั้นเอ็เราเป็นพร้อมแล้วนะ คนนำกับทัน
เป็นน้ำจ้ำกันค่ะ
เลือดน้ำที่ น้ำน้อย เข้มอ่ะ
น้ำน้อยเออเฮาเซอร์น้ำน้อยเดียวนึง
พอดีละ
น้ำน้อยนะมันตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวออกน้อยตัวออกหลาย
บ่งเอามาอีก
นี่บอก
เบ้อบ่วงหลายอยู่ก็นำกระเจาะคุณ พี่น้องซอยกันคนละไม้คนมือแวะกินข้าวแล้วก็เฮ็ดเวียกต่อจ้ะ ตอนนี้ขอฝากบรรยากาศส่ำนี้เด้อจังใดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ สุดท้ายก็กลับคำว่าสบายดีสวัสดีครับ